เอ็มมิลีน แพงค์เฮาส์เป็นนักเคลื่อนไหวชาวอังกฤษที่ต่อสู้เพื่อสิทธิเลือกตั้งของสตรี เธอเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม Women's Social and Political Union WSPU ในปี 1903 ซึ่งมีแนวทางแข็งกร้าวในการประท้วง คำขวัญของกลุ่มคือ การกระทำไม่ใช่แค่คำพูด WSPU ใช้วิธีการประท้วงเชิงรุกเช่นการทุบกระจกหน้าต่างและการอดอาหารประท้วงเมื่อถูกจับกุม รัฐบาลพยายามปราบปรามกลุ่มของเธอแต่ก็ทำให้สังคมหันมาสนใจมากขึ้น เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้น เธอตัดสินใจสนับสนุนรัฐบาลและรณรงค์ให้ผู้หญิงเข้าทำงานแทนชาย ที่ไปรบส่งผลให้บทบาทของผู้หญิงในสังคมได้รับการยอมรับมากขึ้นในปี 1918 รัฐบาลอังกฤษผ่านกฎหมายให้สิทธิเลือกตั้งแก่ผู้หญิงที่มีอายุเกิน 30 ปี และถูกแก้ไขในปี 1928 ให้ผู้หญิงทุกคนที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไปมีสิทธิเลือกตั้ง แต่น่าเสียดายที่เธอเสียชีวิตก่อนกฎหมายนี้มีผลบังคับใช้เพียงไม่กี่สัปดาห์ เอมิลีนเป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ และเป็นแรงบันดาลใจให้ขบวนการสิทธิสตรีทั่วโลก